สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Narong Excavator ครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชม รถขุดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับของ SUNWARD ครับ มาถึงท่าเรือแล้วก็เทรลเลอร์เพิ่งไปรับมาครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่บริษัทมิตรแท้เอนจิเนียริ่งนะครับ ที่จังหวัดนนทบุรีครับ เป็นที่บริเวณสถานที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทมิตรแท้เอนจิเนียริ่งครับ สำหรับสินค้าที่เข้ามานะครับ ก็จะมีตัวเจ้า Mini Excavator ครับ SWE สามห้า UF ครับ ตัวนี้เป็น track ยางนะครับ จะมีสอง option ให้ท่านเลือกก็คือ track เหล็กนะครับ แล้วก็เป็น Rubber Track หรือ track ยางแบบนี้ครับ สำหรับงานในอาคารในโกดังครับ พื้นที่ที่ที่เป็นพื้นปูนพื้นคอนกรีตครับ ให้ใช้เจ้าตัว track ยางแบบนี้ครับ จะไม่เกิดความเสียหายกับบริเวณพื้น ที่เป็นคอนกรีตแล้วก็เป็นพื้นปูนนะครับ ก็เหมาะกับโกดังสินค้าท่าเรือต่างๆครับ มีสอง option ให้ท่านเลือกนะครับ เครื่องจักรใหม่สดเลยครับ ก็ตาม policy หรือตามนโยบายของ มิสเตอร์ Every King ครับ Big Boss ของ SUNWARD ครับ ก่อนที่เราจะส่งมอบเครื่องจักรหรือว่าสินค้าให้กับท่านลูกค้านะครับ สินค้าทุกชิ้นครับ ทุกเครื่องจักรนะครับของ SUNWARD ได้ผ่านการทำ คิว เอ การทำ คิว ซี อย่างเข้มงวดนะครับ ผ่านกระบวนการการตรวจสอบ จนมั่นใจแล้วนะครับ จนถึงเอ่อถึงจะส่งให้กับ ท่านลูกค้านะครับ ถ้าไม่ดีคือไม่ส่งให้ลูกค้าครับ ก็จะพาท่านมาชมเจ้าตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวเด่นของวันนี้ครับ SWE หนึ่งห้าศูนย์ ดับเบิลยู ครับ รถขุดล้อยางของ SUNWARD Wheel Excavator ครับ เครื่องยนต์หกสูบครับ ใส่ attachment มา full option ครับ ไม่ว่าจะเป็น Dozer Blade นะครับ ขาช้างครับ line piping ครับ สำหรับท่านที่ ต้องการรถขุดล้อยางครับ ไปทำงานรับเหมา ในพื้นที่งานก่อสร้างที่ไม่ต้องการให้เกิดความเสียหายกับ พื้นคอนกรีตหรือพื้นปูนนะครับ อย่างเช่นงาน เดินสายไฟฟ้าครับ งานระบบไฟต่างๆนะครับ ตัวนี้เลยครับ ตอบโจทย์ครับ เครื่องแน่นมากครับ หกสูบคัมมินนะครับ ปั๊มใช้ของเล็กหลอด มอเตอร์สวิง control ตัวเดินเป็นเล็กหลอดหมดครับ ราคาพิเศษจริงๆครับ ช่วงเปิดตัวนะครับ สอบถามได้ที่ทางผมโดยตรงนะครับ หรือที่ทีมงานฝ่ายขายของบริษัทมิตรแท้เอนจิเนียริ่งทุกท่านนะครับ ราคาโปรโมชั่นช่วงเปิดเปิดตัวนะครับ ทางบริษัทมิตรแท้จะทำโปรโมชั่นไว้ แล้วก็ มีของแถม มี การเงิน split down นะครับ แล้วก็แถม พี เอ็ม นะครับ พิเศษจริงๆครับช่วงนี้ครับ สนใจรีบโทรติดต่อนะครับ สำหรับ ห้าสิบ คันแรกนะครับ อ่าลองฟังเสียงเครื่องครับ อันนี้ warm up เพื่อจะนำ เจ้าล้อยางคันนี้ลงนะครับ เป็นเครื่องหกสูบครับ ปั๊มดีครับ ปั๊มแรง ปั๊มเล็กหลอดครับ น่าใช้ครับ attachment จัดมาให้แน่นๆ ครบๆเลยครับ line piping ติดตั้งมาจากโรงงานครับ Dozer blade ใบมีดด้านหน้าครับ ขาช้างด้านหลังครับ พร้อมใช้งานครับ สวยมากครับ เอ่อ เอส ดับเบิลยู SWE หนึ่งห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ หรือเจ้าล้อยางตัว หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ มาตรฐานเดียวกับที่ทาง SUNWARD ส่งขายที่ยุโรปแล้วก็อเมริกาครับ ก็จะเป็นเครื่องการันตีเครื่อง จุดที่สามารถทำให้ลูกค้าคนไทยทุกท่านครับมั่นใจได้เลยครับว่าสินค้าตัวนี้ถึงจะเป็นแบรนด์จีนครับ แต่ว่ารถที่นำเข้ามานั้นเป็นมาตรฐานเดียวกับที่ส่งขายที่ SUNWARD ส่งขายในตลาดยุโรปและอเมริกาครับ แล้วก็ทีม After Sale Service ครับ ผมดูแลให้ท่านโดยตรงนะครับ รวมถึงยังมีทีม Service Engineer คนไทยของ SUNWARD Thailand นะครับ แล้วก็ทีม Service Engineer ของ SUNWARD จากบริษัทแม่ที่ประเทศจีนนะครับ มาประจำอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ก็จะมีมิสเตอร์ถังนะครับ รวมถึงมิสเตอร์ซิ่งครับ นอกจากนี้ครับยังมีทีมช่างของมิตรแท้ Engineering เองนะครับ ที่จะให้การ ดูแลบริการหลังการขายนะครับสำหรับอะไหล่ spare part ครับ ผมดูแลให้โดยตรงนะครับ ในเรื่องการรับประกันเครื่องจักรผมรับประกันแล้วก็ดูแลให้โดยตรง มีปัญหาติดขัด คือผมประสานงานให้กับทางบริษัทแม่โดยตรงครับ ไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องปวดหัวครับ ว่าซื้อไปแล้วอะไหล่หาที่ไหนครับ รถมีปัญหาจะติดต่อใครนะครับ ผมแล้วก็มิสเตอร์ยางเวนโบครับ G จี เอ็ม ของ SUNWARD Thailand ครับ ยินดีให้บริการแล้วก็ดูแลลูกค้าทุกท่านครับ ที่เลือกซื้อรถขุด SUNWARD ของเรานะครับสำหรับตัวแทนจำหน่ายในไทยก็จะมีบริษัทมหาชัยแมชชีนารีครับ บริษัทมิตรแท้เอนจิเนียริ่งนะครับ ใกล้ที่ไหนท่านก็ไปดูรถได้ที่นั่นครับ dealer ของเราทั้งสองบริษัทครับ มีทีมงานคุณภาพ ทีมฝ่ายขาย ทีมดูแลหลังการขาย ทีมช่างบริการครับ รวมถึงสาขาครอบคลุมทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยครับ รถสวยครับ เสียงเครื่องหกสูบแน่นๆครับ เป็นเสียงของคัมมินนะครับ สำหรับ line piping ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานครับ หากท่านจะเปลี่ยนใช้ attachment อย่างหัวแยกหัวเจาะกระแทก หรือเป็นเอ่อ break breaking hammer นะครับ หรือว่าเป็น auger นะครับ ปากคีบ grabber ต่างๆนะครับ สามารถเปลี่ยนออกได้เลยครับ แล้วใส่ attachment ได้เลยนะครับ เพื่อความมั่นคงของตัวรถนะครับ ในการยืนระหว่างทำงานก็เพิ่มขาช้างมาให้ครับตัวนี้ เพิ่มความมั่นคงในระหว่างที่ตัวเครื่องจักรปฏิบัติการอยู่นะครับ เป็นตัวอเนกประสงค์จริง ๆ ครับตัวนี้ งาน civil ครับ งาน construction ได้ครับบ่อทรายได้ครับ งานก่อสร้างรับเหมาปรับปรุงภูมิทัศน์ทั่วไปครับ วิ่งทำงานบนท้องถนนก็สะดวกครับตัวนี้ครับ มี warranty เครื่องจักรให้นะครับ จาก SUNWARD ที่บริษัทแม่โดยตรงครับ แล้วก็การทำ พี เอ็ม โดยทางทีม dealer ของเราในไทยครับ โอเคครับ ก็สำหรับเจ้าตัว SWE หนึ่งห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ ยังไม่จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมรีวิวตัวปั๊มตัวเครื่องตัวห้องเก๋งภายในกันนะครับ รอให้เจ้าตัว หนึ่งห้าศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ โหลดลงจากรถเทรลเลอร์ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สนใจสินค้าของ SUNWARD ครับ โทรหาณรงค์โดยตรงเลย ศูนย์หกหนึ่ง ครับ สองสองเก้า ห้าห้าหนึ่งหก ยินดีรับใช้ให้บริการทุกท่าน ด้วยใจเต็มร้อย ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ